พ่อแม่พี่น้องพบกันอีกเป็นคลิปที่2ของวันนี้นะคะ กันเป็นคลิปที่2ตอนนี้จะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าดักแด้เหมือนกันนะขนาด1 คูณ 4 เมตรนะคะ คูณ 4 เมตรนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร ในราคาผ้าชุดดักแด้นะคะนำเสนอในราคามิตรภาพเลยนะคะ ราคาดีๆ สวยๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ เป็นเลยนะคะ เป็นผ้าครามนะคะ เป็นผ้าครามแท้ของสกลนครเราแท้แน่นอนเลยนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ ปกติผ้าดักแด้ขายชุด 1,600 นะคะ แต่วรดาเอามาขายลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อช่วยแม่กี่ทอนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะดูดีๆนะคะ สินค้าสวยงามมากนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงชุดละ 1,200 บาท ลดโปรโมชั่นให้เลยนะคะ เพียงชุดละ 1,200 บาท สินค้าดีสวยงามไม่มีตำหนินะคะ วันนี้เรานำเสนอในราคาพิเศษในราคามิตรภาพเพียงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียงชุดละ 1,200 บาทนะคะ number 1นะคะ number 1มีอยู่ 2 ชุดนะคะ ขนาด1คูณ4เมตรนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษในราคามิตรภาพนะคะ ในราคามิตรภาพจริงๆนะคะ ในราคา 1,200 บาทนะคะ สวยสุดๆ ถูกสุดๆเลยนะคะ อันนี้ดูได้ก็สวยสวยงาม สวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของมิตรภาพนะคะ โอเคนะคะ สินค้าอันนี้มีอยู่2ชุดนะคะ ตัวนี้มีอยู่2ชุดนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีอยู่2ชุดนะคะ ลายเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลายใหญ่ลายขอคอเกี่ยวข้อพญานาคนะคะ มีอยู่2ชุดนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ number 1นะคะ ในราคาชุดละ 1,200 บาทงามนะคะ อันนี้ก็ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ วันนี้งามมากนะคะ สินค้า 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาก็เป็น number 2นะคะ number 2สีนี้ก็สวยนะคะ สีนี้ก็สวยงามจริงๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ อันนี้ number 2นะคะ เป็นสีนี่นะคะ สีเม็ดมะขามนะคะ สีเม็ดมะขามสุดๆเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษในราคามิตรภาพนะคะ ในราคาพิเศษในราคามิตรภาพนะคะ เพียงชุดละ 1,200 บาท อันนี้ number 3นะคะ ดูสีพื้นด้านในก็สวยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูสีด้านในสวยงามมากแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ ในราคาชุดละ 1,200 บาทนะคะ อันนี้ยกให้พ่อแม่พี่น้องเป็น number 2เลยนะคะ number 2นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 2นะคะ ในราคามิตรภาพนะคะชุดละ 1,200 บาท วันนี้เรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ 1,200 บาทค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะวันนี้เรามีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะพร้อมที่จะขายนะคะเห็นไหมคะสวยที่สุดเลยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะในราคามิตรภาพนะคะชุดละ 1,200 บาทนะคะดูสีเทางามงามนะคะงามมากเนื้อนิ่มนะคะดักแด้เนื้อนิ่มนะคะสวยที่สุดเลยนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เรานำเสนอนะคะนำไปเลย number 3นะคะตัวนี้นะคะในราคาชุดละ 1,200 บาทนะคะ number 3นะคะในราคาชุดละ 1,200 บาทงามแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะงามแท้แน่นอนสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะในราคาชุดละ 1,200 บาทนะคะ เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะวันนี้เราพิเศษให้เลยนะคะวันนี้เราพิเศษให้สุดๆเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะในราคามิตรภาพนะคะชุดละ 1,200 บาทจ้าผ่านไปแล้วนะคะ1 2 3 4นะคะอันนี้ number 4สีสวยงามมากนะคะสีสวยงามนะคะสีสวยงามสว่างตานะคะสีตัดผ้าตัดอะไรก็งามนะคะวันนี้นะคะเรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะคือ number 4นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้ number 4นะคะยกให้พ่อแม่พี่น้องท่านเลยนะคะ number 4นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 4ค่ะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะสินค้าเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะสินค้ามีจริงแท้แน่นอนนะคะในราคามิตรภาพนะคะเพียงชุดละ 1,200 บาทค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะอันนี้เป็นชุด number 4นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะในราคามิตรภาพค่ะชุดละ 1,200 บาท number 4นะคะ ต่อมาตัวนี้ก็มาเป็น number 5นะคะผ้าชุดนี้เคยมานะคะแต่วรดาก็ขายไปแล้วนะคะขายไปแล้วยกไปแล้วก็มีนะคะมีหลายลายนะคะผ้าแต่ละชุดแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะงามมากนะคะสินค้าของเราวันนี้มีจริงพร้อมขายนะคะมิตรภาพนะคะสินค้าเราโอเคนะคะสินค้าเรางามนะคะท่านใดเข้ามาแล้วก็ได้อย่าลืมนะคะดูดีๆสินค้าของเราพร้อมขายนะคะงามงามแท้แน่นอนนะคะชัดเจนนะคะลายก็ชัดราคาก็ชัดเจนในราคาเพียงชุดละ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะวรดายกพิเศษให้เลยนะคะอันนี้ยกพิเศษให้คือ number 5นะคะ number 5ชุดละ 1,200 บาทนะคะท่านใดเข้ามาแล้วก็ดูดีๆนะคะท่านสนใจแคป สนใจชุดไหนก็ add ไลน์แคปมาเลยนะคะยก number ให้ทุกชุดทุกชุดเลยนะคะอันนี้ number 5นะคะสวยงามจริงๆนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 5 1 คูณ 4 เมตรนะคะในราคาชุดละ 1,200 บาทนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเป็น number 6นั่นเป็นผ้าชุดเหมือนกันนะคะ ผ้าชุดเราเคยเอามาแต่ละผืนแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ ดูลายหมี่ใหญ่นะคะ งามงามงามนะคะ ลายหมี่ใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ แคป add ไลน์มาเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องท่านเลยนะคะ สินค้าเรางามแท้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ เรายกไปเลยสีเทางามงามลายหมี่ใหญ่นะคะ ลายหมี่ใหญ่สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ ดูลายด้านในนะคะ สวยจริง ๆนะคะ สวยจริง ๆ สวยงามมากนะคะ ยกให้เลย อันนี้เป็น number 6นะคะ ขอเลขที่ 6 หน่อยนะคะ อันนี้เลขที่ 6 นะคะ number 6 สวยแท้แน่นอนมาตรฐานนะคะ สินค้าของเรามีจริงๆนะคะ มีจริงพร้อมขายจ้า 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ละชุดนะคะ โอเคนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนนะคะ ท่านใดที่ต้องการสวยงาม สวยงามซื้อไปฝากไปต้อนก็ได้ซื้อไปตัดงานเกษียณงานแต่งงานลูกหลานแล้วนะคะออกพรรษาแล้วนะคะ เรามีงานมงคลเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ โอเคนะคะ ชุดนี้ก็สวยสวยสุดๆ เคยมานะคะวรดาขายไปแล้วนะคะ มาแล้วมาอีกนะคะ สินค้าของเราถ้ามันยังสวยยังงามเราก็สั่งทอใหม่นะคะ สวยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะชุดละ 1,200 บาทนะคะ เมื่อท่านสนใจท่านต้องการแคปหน้าจอมาเลยนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะนำเสนออันนี้เป็นชุด number 7เนาะวรดาหาเบอร์7นะคะ number 7นะคะ 1,200 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้สวยสุดๆเลยนะคะ วันนี้มีกิ่งพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะชุดละ 1,200 บาทค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ สวยนะคะนี่วรดาไปตัดชุดก็ใส่สบายๆนะคะ อันนี้ตัดเป็นผ้าชุดนะคะ เราตัดเป็นผ้าชุดได้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายจ้า ต่อมานะคะ ต่อมาก็มีอีกนะคะ ตัวนี้ก็มีอีกสวยงามนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้เบอร์7ต่อไปเป็น number 8นะคะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ สวยงามสีส้มนะคะ ดูสีพื้นด้านในนะคะ สวยนะคะ สีพื้นด้านใน อันนี้เรียกว่าส้มอมม่วงนะคะ ดูดีๆนะคะ ส้มอมม่วง ดูลายงามงามนะคะ ไปตัดสวยสวยจริง ๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ โอเคนะคะ สินค้าอันนี้ขอยกเป็น number 8นะคะ number 8นะคะ ตัวนี้ number 8นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number 8นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number 8ชุดละ 1,200 บาท ขายในราคาพิเศษและราคามิตรภาพนะคะ1คูณ4เมตรจ้า อันนี้คือ number 8นะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ในราคามิตรภาพเลยนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ อันนี้เพิ่งมาใหม่ยังไม่ได้โพ้งเลยนะคะ เดี๋ยววรดาจะนำไปโพ้งให้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพทุกชุดเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add มาเลยนะคะ วันนี้นะคะ add มาเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาอีกก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็น number 9นะคะ สวยนะคะ อันนี้เป็นหมี่ใหญ่นะคะคามแท้คามแท้ อันนี้เป็นชีกวางนะคะ ชีกวางตัวนี้ปกติขายชุด 1,600 นะคะ แต่เรามาขายลดหลั่นกันเลยนะคะ ชีกวางนะคะ ขายชุดละ 1,200 บาทนะคะ มีแต่ผ้าสวยๆงามๆนะคะ ในวันนี้ในชุดนี้เรานำเสนอสินค้าดีๆที่สุดเลยนะคะ งามมากนะคะ ขอยกนำเสนอเป็น number 9นะคะ ตัวนี้ number 9นะคะ เบอร์อยู่ไหนเนาะ อันนี้เป็น number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ จากชุดละ 1,600 เราไม่ขาย เราขายเพียงชุดละ 1,200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ สินค้าสวยงามแท้แน่นอน สินค้าสวยงามแท้แน่นอนจริงค่ะ มีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ งามมากนะคะ อันนี้ สีนี้นะคะ อันนี้ดูสีพื้นนะคะนี่ค่ะ สีพื้นก็งามเข้มดีนะคะ สวยเนื้องานละเอียดนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะชุดละ 1,200 บาทนะคะชุดละ 1,200 บาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้ามีลายละผืนนะคะ มีลายละชุดนะคะ แต่ว่ามันก็มีเป็นบางลายนะคะ2ผืนแต่ก็ไม่มาก ส่วนมากจะมีลายละผืนนะคะ ขอให้ท่าน add ไลน์แคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สินค้าสวยงามนะคะ ถ้าท่านอยากได้ชุดอย่างวรดานี้ก็สั่งตัดได้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะนี่สวยงามใส่สบายสบายเราไม่ต้องใส่เป็นชุดลายทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาแต่งตัดใส่กันได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็ในราคาพิเศษนะคะ ชุดหนึ่ง2,000 กว่าบาทนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูสินค้าให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตาขอบพระคุณที่ทุกคนที่อุดหนุนสินค้าของวรดาเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณด้วยความจริงใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย